รวยเลย ผัดไก่บ้าน
อืมอร่อย อืม ดุเดือดมากในเตา ใจซอสเกาหลี กระเทียม ใบโหระพาอร่อยไหมเนี่ยกินกับใบโหระพา อืม นี่ไม่กินเลยนะใส่ไปเลย หนึ่งช้อนต่อเนื้อหนึ่งร้อยกรัม ได้แล้ว ไก่กระเทียมแห้งๆหอมๆ ของเล่นเด็ก
ชีวิตแม่บ้านบ้านนอกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตื่นมาเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้ลูก แล้วก็ไปหาอะไรกินอร่อยๆกัน
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
เช้าถึงเย็นเราก็กินกินกินแล้วก็กินไม่หยุดเลย
ชั่งเป็นกิโลโลละร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมวันนี้ที่เราได้มาคือสองร้อยห้าบาท